สาขาการตลาดครับไลน์หานักฟุตซอลหรือเปล่าครับเนี่ย อ่านะฮะ แน่นอนครับ วันนี้สาวสวยมาเชียร์กันหลายคนเลยนะฮะ นี่มี bye bye ด้วยครับโอ้โห นะสาวสวยนะฮะ นี่ดูกรุ๊ปนี้ครับ สาขาอะไรครับเนี่ยภาษาหรือเปล่าครับเนี่ย ท่องเที่ยวนะโอ้โห ท่องเที่ยวชี้ใหญ่เลยครับโอ้โห bye bye ครับ นี่มี bye bye ด้วยครับท่องเที่ยวนะพี่ปีสามปวสนะปวสโทษที นี่มีมุมน่ารักน่ารักครับ ถ่ายผ่านนี่เลยครับเสาไปเลยครับนี่ สุดยอดนะอ่ายิ้มเขินเป็นเรื่องธรรมดาครับ นะ โอ้โหนี่แน่นอนครับสาวสวยแห่งเมืองสตอครับ เมืองนครศรีธรรมราชนะอ่าสาวสวยนะ นะครับ นี่มาดูโอ้โหมองใหญ่เลยครับอ่านไลน์หรือไงครับจิบน้ำไปด้วยใส่แว่นไปด้วยฮะ นะใส่แว่นไปด้วยจิบน้ำไปด้วยนะอ่านไลน์ใครไลน์มานี่มีตีด้วย นะเข้าใจผิดหรือเปล่า นี่เข้าใจผิดหรือเปล่านี่ขอซบหน่อยขอซบหน่อย นี่ยังไม่รู้อีกเหรอ โอ้โหขอซบหน่อยนะอ่าน้ำอร่อยมากใช่ไหมนี่เห็นแล้ว สีเขียวก็วางแผนดีๆครับนี่เบอร์เก้าวางแผนแล้ว เอาจะเอาไงดีครับเสมออยู่ครับ เดี๋ยวก่อนครับ ขอดูนับ ขอดูก่อนครับดูคนก่อนดูคนก่อน ครบนะสี่ห้าโอ้โหดูบรรยากาศครับพี่แว่นนะฮะสาขากราฟิกครับปวสหนึ่งครับ นี่แน่นอนครับโอ้โหหน้าตาหล่อเลยครับ นะนี่ ว่าไงครับ นี่มือกลองครับ นะสุดยอดนะเจ้าของรีสอร์ทหัวหินครับคนนี้ นะ โอ้โหแน่นอนครับ อย่าลืมฟิชชูนะฟิชชูฟิชชูเออ นะ นักกีฬาวอร์มก่อนเลยนะครับยืดกล้ามเนื้อเรียบร้อยนะครับนี่สาวสวยครับ สาวสวยนะครับนี่อยู่สาขาไหนเอ่ย นะ เหล่านี้ นั่งทานน้ำระวังติดคอนะจ๊ะ อ่านะจ๊ะนี่มาดูครับนี่ขวัญใจสีแดงครับ โอ้โห วันนี้ อยู่สาขาการตลาดนะขวัญใจสีแดงนะนะฮะขออนุญาตนี่เปิดร้านอาหารอยู่แถววังใหญ่นะฮะ นะครับนี่สาขาการโรงแรมครับการโรงแรม อ่าอย่ามัวเล่นโทรศัพท์นะจ๊ะอ่าอย่ามัวเล่นโทรศัพท์นะนี่ว่าไงครับอาจารย์ปัทมาพร อาจารย์ปัทมาพรยะมองหน้าด้านซ้ายหน่อยยะโอ้โห ก้มติดเลยยะเอ้ย นะนี่ครับเห็นแล้วนี่ยกมือเลยครับอาจารย์ปัทมาพร นะวันนี้ท่านลงมาเชียร์ครับนี่ครับ ภาษาครับน้ำค้างครับว่าไง น้ำค้างอยู่ยาวนะครับวันนี้ทุ่มมันก็ได้ครับนะ ช่วยจัดเวทีจัดสนามนะครับนะไม่ต้องรีบกลับนี่สุดหล่อครับ โอ้โห เป็นผู้ชายที่หล่อที่สุดนะครับนี่ โอ้โห มองใหญ่เลยครับนะ นี่ครับมาดูครับสาวสวยครับโอ้โหนั่งเรียบร้อยมาก แม่สาขาบัญชีป่ะครับเนี่ย นั่งเรียบร้อยมากเลยนะ อ่านี่ครับสุดยอดครับสาขากราฟิกครับเจอตลาดฮะ ดูท่านั่งเท่มากครับวันนี้ไม่ทราบเอาอะไรมากินครับกับข้าวเนี่ย นะครับก็ดูบรรยากาศหน้ารอบ สนามนี่ยกมือด้วยครับโอ้โหสุดยอดครับ bye bye ไปเลยฮะตี นะครับ ก็นี่ครับสามทับสิบห้านะกุล ถ่ายหนังสั้นเสร็จเรียบร้อยยังกุล อ่านี่โอ้โหสาวสวยครับ โอ้โห มีแลบลิ้นด้วยครับ ดูในกล้องนี่ผอมผอมนะฮะเออผอมมากดูในกล้องนี่ แต่ละคนนี่นางแบบทั้งนั้นเลยฮะ นะครับนางแบบ นะก็เดี๋ยวก็ดูครึ่งหลังกันต่อนะครับนะ